เอารถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อคันนี้ใช้งานไปแค่ สาม ปี แต่ราคาหายไปแล้ว สองแสน บาท อยากได้เรทผ่อนสบายๆ รายได้หมื่นต้นๆนะคะ และอยากซื้อคนเดียวจบนะ ห้ามพลาดเลยคลิปนี้ นิสสัน Almera ตัว New รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้จะสวยและโดดเด่นยังไงบ้าง รอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บอกได้เลยว่าคลิปนี้น้องกิ่งอดใจไม่ไหวรีบเอารถมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนเลยนะ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวลูกค้าเอามาเทิร์นกับเรานะคะ สวยมากใช้งานไปแค่ สาม ปีแต่ราคาหายไปแล้วถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวกับนิสสัน Almera ตัว New หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเลยนะ แต่ก่อนจะพารับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สวยๆ จากทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ มาดูด้านหน้าใกล้ๆคุณพี่ขา นี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ เป็นตัวใหม่หน้าใหม่เลยนะคะ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นรูปสมอ่ารูปอ่ารูป จะเป็นรูปโฉมใหม่นะคะนะกระจังด้านหน้ามีการเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยและโครเมียมนะคะ โครเมียมจะมาแบบเงาเงาสวยๆแบบนี้ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง บอดี้ตัวรถสวยคมชัดเจนเลยนะ กันชนด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยง้างหรือว่ารอยอ้าเลย รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ และสภาพยางนี่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีขูดรูดฟุตบาทไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวใดๆเลยนะคะ และมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านในกันบ้าง โช้คไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ กับคันนี้นะราคาเปิดตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง บอกแล้วว่าราคาเนี่ยหายไปถึง สองแสน เลยทีเดียว แต่ใช้งานไปแค่ สาม ปีเท่านั้น ในส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ และมีไฟเลี้ยวให้เส้นสวยๆแบบนี้เลยอยู่ด้านข้างหูกระจกมองข้างนะคะ คิ้วกระจาดติดมาให้เรียบร้อยนะ ไม่ต้องเสียเงินติดตั้งเพิ่มเลย และฟิล์มรอบคันคันนี้ใส่เบ้ากันรอยมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปปรับสภาพไปขัดให้ใหม่แบบเงาๆสวยๆนะ เหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถนะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบ และไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชน คุ้มมากถ้าใครอยากได้รถเลทผ่อนสบายๆอยู่ที่ประมาณ หกพัน น้องกิ่งแนะนำคันนี้เลย ได้รถรุ่นใหม่โมเดลใหม่นะคะ น่าสนใจมากๆเลยรุ่นนี้ นาทีนี้นะต้องยกให้แล้วสำหรับตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ กระแสกำลังมามากๆ คันนี้ราคาถูกกว่าตลาดแน่นอนคุณพี่ขาเพราะว่าเป็นรถที่เรานำมาลูกค้านำมาเทิร์นกับทางเพชรยนต์เพื่อเอารถคันใหม่ไปใช้งานนะคะ สภาพสวยๆเลยหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ตัวรถโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะคะ ตามซอกตามมุมเนี่ยไม่มีรอยแกะถอดของหัวน็อตไม่มีคราบสนิมหรือว่ารอยแตกร้าวใดๆเลยนะคะ ถ้าสนใจโทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างที่โชว์ไว้ให้ได้เลย แต่อย่าลืมนะคะว่าติดต่อมาหาน้องกิ่งนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตามซอกเนี่ยน้องกิ่งกล้าการันตีเลยว่ารถสภาพสวยจริงๆ เพราะฝ่ายจัดซื้อของเรามีการตรวจเช็คมาให้แล้วก่อนที่จะรับซื้อกันเข้ามานะคะ ได้รถสวยตรงปกแน่นอน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ อยากได้ฟรีดาวน์รายได้หมื่นต้นๆนะหมื่นสามหมื่นสี่เนี่ยซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม และมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านด้วยนะคะ ถัดถัดมามาดูที่ด้านท้ายของคันนี้กันบ้างนะคะ ไฟท้ายเขาเป็นไฟท้ายสีแดงรมดำนะคะ ดูสปอร์ตดูหรูมากๆนะ ดีไซน์สวยเก๋เลยรุ่นนี้ อักษรสัญลักษณ์สวยคมและติดอยู่กับตัวรถแน่นหนาไม่มีแตกหักหรือว่าชำรุดเสียหายเลย ป้ายทะเบียนกรุงเทพให้แล้วเรียบร้อย อ๋อ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาใส่จอมาให้ขนาด สิบ นิ้ว และติดตั้งกล้องถอยจอดมาให้ด้วย ตัวเซ็นเซอร์มีมาให้ถึง สี่ จุดนะคะ และมีตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์ที่ด้านหน้าด้วย นวัตกรรมใหม่แบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปีใหม่แบบนี้น่าใช้งานมากๆเลย มาดูในส่วนของพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้มีถาดรองท้ายมาให้แล้วนะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ไม่ต้องกลัวเลอะ ไม่ต้องกลัวเปื้อน วางของได้สบายๆเลยนะคะ และมีพื้นที่ให้กว้างมากๆ กระเป๋าเดินทาง สามถึงสี่ ใบบรรจุได้เลยค่ะคุณพี่ขานะ อยากได้รถไว้ใช้งาน หรือว่าจะเอารถไปรับส่งลูกไปโรงเรียน หรือจะเอารถไปขับทำงงทำงานอย่างเงี้ย ตอบโจทย์มากๆ วัยที่เพิ่งเริ่มสร้างตัวหรือว่าที่กำลังอยากจะได้รถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานแนะนำเลยคันนี้มีคันเดียวนะ ถ้าหลุดคันนี้ไปราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะนะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเซตนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลยคันนี้ แล้วมาดูที่ตัวฝาท้ายกันบ้างนะคะ กระโปรงท้ายหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะเห็นไหมนะคะ รอยเม็ดอาร์คคมชัดเจน ยางขอบประตูต่างๆนะไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะคะ สวยทุกจุดรับประกันการันตีได้เลยนะคะ สนใจโทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะสำหรับนิสสัน Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล ป้ายแดงขายอยู่หกไอ้ป้ายแดงคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะพี่นะ แต่เพชรยนต์เราจัดให้เลยในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และดูภายในกว้างขวางมากๆนะคะนะ นั่งได้ทั้งครอบครัวไม่ต้องกลัวอึดอัดนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง มีกระเป๋าจิงโจ้ให้วางของถึงสองที่ และตัวเบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ หรือออกเป็นสีเลือดหมูนะ ก็มีความดูดีและดู ดูสปอร์ตนะคะ ในส่วนตัวน้องกิ่งอ่ะถือว่าสีเบาะสีเนี้ยเป็นสีที่สวย แล้วก็ดูมีเสน่ห์ ตัวรถเขามีความโดดเด่นด้วยความที่เป็นสีบรอนซ์เงินมาอยู่แล้ว มีความเงาความสว่าง และด้วยตัดกับภายในที่เป็นสีออกส้มๆ สีแดงๆแบบเนี้ย จะเป็นอะไรที่หรูหรามากๆ และสายเข็มขัดนิรภัยเขามีให้ทุกที่นั่งนะคะ และหัวหมอนเนี่ยก็เป็นหัวหมอนแบบ นุ่มๆ นิ่มๆ แบบนี้เลย อยากเข้ามาดูรถจริงหรืออยากมาทดลองขับนะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งได้เลย ร้านของเราอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ไปดูที่ด้านหน้ารถกันต่อเลยคุณพี่ขา ใครพลาดคลิปนี้บอกเลยนะว่าจะเสียใจ เพราะว่าขนาดน้องกิ่งอยู่ที่รถตอนนี้ยังรู้สึกอยากได้เองเลยนะคะ รุ่นนี้สิ่งที่ได้เพิ่มมานะคะ นอกจากจะเป็น body ที่มีการเปลี่ยนโฉมมาแล้ว เขายังให้เป็นปุ่มสตาร์ทเป็นปุ่มสตาร์ทมาให้แล้วนะคะ นี่ แค่แตะเบรกกดสตาร์ทก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้ว อ่ะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ control พวกเครื่องเสียงวิทยุได้จากพวงมาลัย และดูสภาพพวงมาลัยนะ ไม่มีถลอก ไม่มีฉีกขาดเลย สภาพใหม่สภาพสวยมากๆ เมื่อช่วงกลางทริปที่อ่ากลางคลิปที่แจ้งไป จอติดมาให้ถึงขนาด สิบ นิ้วเลย เป็นจอ touch screen ด้วยนะคะนะ ได้แบบไซส์ใหญ่ ๆ เลย นอกนั้นยังไม่พอ ถอยหลังมีกล้องถอยจอดให้ด้วย สว่างชัดเจนนะคะ ขับได้สบายๆเลย ใครที่ยังขับรถไม่เก่งขับรถไม่คล่องนะคะ แนะนำเลยนะ อ่า ระบบเกียร์เนี่ยเขาเป็นแบบออโต้ ระบบแอร์สามารถ control ได้เลย อยากได้ความเย็นระดับไหนนะคะ ปรับได้เลย สภาพใหม่สภาพสวยมาก และที่สำคัญคันนี้ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก กิโล รถ สาม ปีเฉลี่ยการใช้งานแค่ปีละหมื่นกิโลเท่านั้นเลยนะคะ ใหม่มาก และกลิ่นไม่อับกลิ่นไม่ฉุนเลยในตัวรถนะคะ และที่สำคัญมีตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ และมีตัว เวลาที่เราสตาร์ทรถไว้อยู่เนาะหรือที่เราจอดติดไฟแดง เราสามารถใช้โหมดนี้เพื่อเป็นการดับเครื่องยนต์เราได้นะคะ ดับเครื่องยนต์แต่เวลาที่เราจะเดินรถเราแค่แตะเบรกไอ้แตะคันเร่ง รถก็สตาร์ทให้ออโต้เลยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดนะที่เขาเพิ่มมาให้สำหรับรุ่นนี้นะคะ อ๋อมีตัวติด โทรศัพท์มาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยคุณพี่ขาติดมาให้แบบนี้ วางโทรศัพท์ได้เวลาเราเดินทางหรือว่าเราต้องการใช้ โทรศัพท์นะไม่ต้องถือมาขับรถอันตรายนะคะ ก็ถือว่ามาให้ค่อนข้างครบเลย แล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ แผ่นสติกเกอร์ป้ายมอกติดอยู่กับตัวรถแน่นหนาแบบนี้เลยนะคะ ข้อมูลรถต่างๆเนาะก็ สมบูรณ์เลยคันนี้นะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่แผ่นเพจต่างๆนะคะ ติดอยู่ตัวรถแน่นหนาไม่มีถลอกไม่มีฉีกขาดเลย ถัดมานะคะ เดี๋ยวจะพาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้าง รุ่นนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ หนึ่งพัน เทอร์โบ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองเนาะ สามารถบรรจุน้ำมันได้ถึง สามสิบห้า ลิตร อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ ยี่สิ สาม ยี่สิบสี่ โลลิตรประมาณนี้นะคะคร่าวๆเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับอัตราการเร่งของลูกค้าแต่ละท่านนะคะนี่ก็สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้อยู่ก็สังเกตได้เลยเนาะว่าเครื่องนิ่งๆสตาร์ทแบบ ไม่มีควันไหลไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะรอยแต้มสีรอย คิว ซี โรงงานนี่ยังติดอยู่เลยนะคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะก่อนส่งมอบเนี่ยมีการตรวจเช็คแล้วก็ปรับสภาพให้อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่และโครงสร้างก็ต้องเดิมคัสซีด้านหน้าด้านข้างต้องไม่มีคดไม่มีงอตามสโลแกนของทางเพชรยนต์รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีหรือเปลี่ยนเครื่องนะคะเนี่ยหัวน็อตติดอยู่กับตัวรถแน่นหนาเลยสบายใจหายห่วงได้เลยคุณพี่ขาแต่ถ้าดูคลิปแล้วอดใจไม่ไหวหรืออยากมาดูด้วยตาของตัวเองติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอยู่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพสภาพสวยบอดี้เดิมแบบนี้จัดไปในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กับอีกเศษหลักร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ซื้อคนเดียวได้เลยอยากรู้รายละเอียดเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวเองจะซื้อรถไม่ได้หรือว่าจะติดเงื่อนไขใดๆก็ตามแต่น้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์หรือสินเชื่อทางธนาคารมากกว่าสิบสถาบัน ให้น้องกิ่งได้ลองดูรายละเอียดของพี่ๆก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจว่าอุ๊ยเราซื้อไม่ได้หรอกหรือว่าเราติดเงื่อนไขตรงนี้เราไม่มีเงินดาวน์เราจะสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ไหมโทรมาคุณพี่ขานะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล Turbo คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาตั้งขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญาเลยนะคะถ้าสนใจโทรมาได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ